ค่ะก็คลิปที่ร้องเพลงกับอาอุ๋มก็คือเหมือนอาอุ๋มชวนร้องค่ะเพราะว่าหนูอะไปร้องเพลงขอจันกับพี่ตุ๊กที่งานงานหนึ่งอะค่ะแล้วก็อาอุ๋มก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาอาร้องเพลงนี้เป็นแบบมาทำ cover กันนะคะก็เลยหนูก็เลยแบบจัด session อัดเลยเอ้ยดีทำ content แบบว่าหลากหลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกหนูแบบบอกว่าอุ้ยแล้วถ้ามันไม่ดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกว่าเออแบบเหมือนตั้ง
เออเออ
bet กับอาอุ๋มไว้ว่าใครต้องเลี้ยงข้าวถ้าเกิดว่า
หรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะ
ก็คือเหมือนถ้าไม่ถึงยอดอะไรสักอย่างอะค่ะหนูต้องเลี้ยง
ยอดไลค์หรือยอดวิว
เอ้ย ยอดวิวค่ะยอดวิว
เออตั้ง
แล้วสรุปคือยังไงคะ
เหมือนอาอุ่มเหมือนแอลลี่ต้องเลี้ยงข้าวค่ะ
จริงเหรออลิตั้งไว้เท่าไหร่
ใช่เพราะว่า หนูบอกว่าถ้าถึง10,000วิวหนูก็จะดีใจมากแล้ว <laughs> ถ้าถึง10,000วิวใช่หรือเปล่าอ่ะไม่ถ้าเกินคือหนูเลี้ยงค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าอุ้ยน้อยกว่าหมื่นอะไรเงี้ย
เออ เออ อ่า ซึ่งเกินแน่นอน
ก็เกินมาพอสมควรค่ะ
แล้วได้เลี้ยงอาหรือยัง
ยังเลยค่ะแต่เดี๋ยวต้องนัดเลี้ยงข้าวค่ะ
<laughs>